เส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครกล้าผาเหล็กนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะ ชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง
ปิดท้ายข่าวในวันนี้ค่ะ ไปดูภาพพายุไซโคลนบีปอจอยนะคะ ซึ่งมีความเร็วลมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังจะพัดขึ้นฝั่งที่รัฐคุชราตของอินเดียค่ะ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนต้องอพยพออกจากพื้นที่นะคะ
ซึ่งคาดว่าพายุลูกนี้นะคะจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชน รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตร ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ